titan drill man อ๋อ titan drill man เป็นวิญญาณเหรอ เป็นจิตวิญญาณ โอ้โหเพิ่งรู้ทุกคนสรุปว่า titan drill man เป็นเหมือนกับจิตวิญญาณ
So,
อะไรบางอย่าง แล้วก็
are y'all sure the truth and transformation will work correctly at the right time?
มีร่างกาย ที่สร้างออกมาเป็น ไท ทัน เนี่ยปะน่าจะใช่นะ สตีฟ
That's great.
Hi สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay คลิปนี้เราก็อยู่กันกับ Skibidi Toilet Multiverse เป็น Special Episode ที่ 2 นะครับ ของคุณ dom studio หลังจากที่EP
Wow.
ก่อนนะครับ ก็จะมีการแบบเปิดเผยข้อมูลฉากลับต่างๆ แล้วก็มีการแบบบอกเนื้อหาที่ยังไม่สามารถเปิดเผยขึ้นมาได้ในเนื้อเรื่องหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเหมือนกับอธิบายเพิ่มเติมให้เคลียร์นะใน Special Episode ที่ 1 ใช่ไหมอันนี้เป็น Special Episode ที่ 2 นะครับ ก็น่าจะมาแนวเดียวกันนะ เป็นการแบบเปิดเผยความลับต่างๆ ให้เราได้รู้มากขึ้นนะใครที่แบบอยากดูนะก็รีบมาเลยนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามให้กันฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเราชมกันเลย มาครับ EP พิเศษ EP ที่ 2 นี่เหตุการณ์ในตอนที่ 14 นะครับอ๋อที่ titan drill man ต้องหนีด้วยการถอดหัวไปงงดิ <laughs> ยังจำได้เลยตอนนั้นอ่ะ แล้วนี่นะครับ อ๋อฉากนี้ไม่มีนะ ก็คือถอดหัวมาแล้วก็มาหา
You were right.
ชีฟ clockman นะ
They did steal the blaster of your Titan.
คุณพูด ถูก พวกเขาขโมยบ
Thanks for the clocks, but Steve needs a new Titan body.
ลาส เตอร์ ขอบคุณนาฬิกาแต่สตีฟต้องการ titan ร่าง titan ใหม่ ส
The spirit, I mean,
ตีฟเหรอ วิญญาณ
Titan Drillman, you know.
titan drill man อ๋อ titan drill man เป็นวิญญาณเหรอ เป็นจิตวิญญาณ ใช่ไหมแล้วก็แบบไปควบคุมที่
Yeah, we both need some time, don't we?
ร่าง ใช่แล้ว เราต้องการเวลา
Well, hopefully for now we can count on speakers and cameras.
หวังว่าตอนนี้เราจะพึ่งพาลำโพงและกล้องได้ โอ้โหเพิ่งรู้ทุกคนสรุปว่า titan drill man เป็นเหมือนกับจิตวิญญาณ
So,
อะไรบางอย่าง แล้วก็
are y'all sure the truth and transformation will work correctly at the right time?
มีร่างกาย ที่สร้างออกมาเป็น ไท ทัน เนี่ยปะน่าจะใช่นะ สตีฟ
That's great. That's gonna be one big winning card in the moment.
ไพ่ใบ เดียวที่ จะชนะในเวลาที่เหมาะสมนะเอาละครับ ดูดอะไรไปมันเป็นแม่เหล็กกลมๆอะไรบางอย่าง อันนี้น่าจะเป็นพวก engineer เนี่ยใส่หัวปั๊บ
All right,
เอา ละมาเจาะห้องน้ำ
let's drill some toilets.
อ๋อ แล้วบังคับหรือเปล่า
What do you mean? Didn't you send a message?
เอาละครับ มาที่ตอนนี้
What's going on?
ที่ตอนที่แบบว่าโดนหลอกอ่ะ โดนไอ้เจ๊มันม่วงหลอก
Doesn't make sense. Why isn't it working?
ไม่ทำงานไม่สมเหตุสมผลเลย มีบางอย่างไม่ถูกต้อง
Right?
ก็คือชีฟดิวแมนอยู่ในร่างของ
Steve,
titan drill man ใช่ ไหม
get back to the base now!
กลับไปที่ฐานเดี๋ยวนี้ แต่ที่อยากรู้ก็คือ titan drill man อะสตีฟควบคุมคนเดียวหรือว่า ชีฟ drill man เป็นคนควบคุมด้วย แบบเหมือนรถบังคับอะปึ๊บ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 เหมือนบังคับหุ่นยนต์หรือเปล่า นี่นะครับ ฉากที่มาเห็นเพื่อนโดนทำลาย เครียดเลย
Don't let her play with your mind, Steve.
เครียดเลย อย่าปล่อยให้เธอเล่นกับความคิดของคุณสตีฟ
Can you hear me? I'm angry too, okay?
ได้ยินฉันไหม
But please don't do something stupid.
โกรธเหมือนกัน
Steve, no!
อย่าทำอะไรโง่ๆอุ้ย นี่ไง อ๋อ แสดงว่าชีฟ drill man ไม่ได้
Are you serious?
บังคับ
True form transformation.
แปลงร่างจริงไม่มี ทางยอม
No way I'd let you use it on an ally.
ไอแปลงร่างเมื่อกี้
Nah,
ไอที่บอกจะเป็นไม้ตายอ่ะ
just let yourself out. I'm not gonna help you for the strategy.
จะไม่ช่วยวางกลยุทธ์ เอาว่ะ อ๋อ นี่ที่จะสู้กับ titan tvman นะ อย่าให้ข้าต้องทำแบบนี้
Titan TV Man.
titan tvman
He is just angry. Go easy on him.
เขาแค่ โกรธ โอ้ ตอนนั้นที่ titan tvman แบบ อ๋อ ที่คุยนี่คือคุยกับชีฟ drill man หรอ
He'll be fine.
ตอนนี้น่าจะตัดมาที่ titan tvman ชนะนะครับ จิตวิญญาณสตีฟ
He can take care of those toilets.
ดูแลห้องน้ำ
I know you have a secret mission.
พวกนั้นได้
You can go.
ฉันรู้คุณมีภารกิจลับไปได้เลย อ๋อ ชีฟ drill man บอกให้ titan tvman ไปทำภารกิจลับนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจัดการได้
Look, they're the one who caused this.
ดูสิ พวกนั้นน่ะ คือทำให้เกิดสิ่ง คือคนทำให้เกิดสิ่งนี้ ดูไว้ นี่ครับ ดิววูแมน
They have dynamite. Don't do anything stupid.
ก็มีไดนาไมต์อย่าทำอะไรโง่ๆก็คอยเตือนสตินะ แสดงว่า titan drill man อ่ะ ให้ทำลายฐานทัพของนาฬิกานะ แสดงว่าสตีฟอะทุกคนอาจจะแบบไม่ค่อยฉลาดนะฮะ เป็นคนไม่ค่อยฉลาดแต่แบบได้ร่างใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนวางแผนให้นะครับ ก็คือชีฟ drill man นี่ ฉากนี้ที่เจมันม่วงจะมาบุก อ๋อ นี่ Chief drill man เจอกับ Chief clockman
That doesn't matter for now.
นี่มันสำคัญแล้ว
Listen.
เขา มี
They got Drill Woman as hostage, and they asked us to destroy your base.
drill woman อยู่ ขอให้
I'm sorry.
ทำลายฐานทัพของคุณจะบอกว่า
I'll tell him to move slower, but we gotta hurry.
ฉันจะ บอกให้เคลื่อนที่จะช้าแต่ ต้องรีบหนี
Leave the base immediately.
ก็คือจะบอกให้สตีฟเคลื่อนที่จะช้าดิ นี่ไงตัดภาพมาถึง ภาพ drill woman นะครับ โดน กักตัวอยู่ ไอ้ด็อกเตอร์ตัวนี้เห็น อะไรอ่ะ สัญญาณที่ส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง จะสู้ตาย
This is Chief Drillman talking.
หัวหน้าสว่าน พูดอยู่
I'm warning you. If you destroy your walkie-talkie,
ขอ เตือนว่าถ้าแกทำลายเครื่องรับส่ง
Titan Drillman will consider him as dead.
วิทยุของ เธอ titan drill man จะถือว่า
Then he will drill your entire base from the underground.
เขาตายแล้วก็จะเจาะฐานทัพ ของคุณจากใต้ดิน
Be careful.
ระวังไว้ให้ดี ก็ขู่ไว้นะครับ ไม่ให้ ถอด
They didn't die in vain.
ไอ เครื่องติดต่อสื่อสาร
Steve.
พวกมันไม่ได้ตายเปล่าๆแน่สตีฟ
They didn't. We'll make sure of that.
ต้องทำให้แน่ใจ นี่สินะคือเหตุผลที่ titan drill man ไม่ได้ไปต่อสู้กับเพื่อพันธมิตร
Finally. Steve, they came to rescue Drill Woman. They can now join the fight.
พวกเขามาช่วยเหลือเธอแล้ว เอาล่ะ ได้เวลาออก อ๋อ ก็คือไปหลับซะตั้งนาน หิวข้าวไหม คือมีข้าวกินไหมเอ่ย อุ้ย เอาแล้วว่ะ ต้องคำราม เสียงนี้แบบปวดหู
You always have to roll like that?
มากเอ้ย คำรามแบบนี้เสมอเลย จริง อันนี้ จริง
All right, don't forget to act nice.
อย่าลืมทำตัวดีๆล่ะ ไปนู่น ไปนู่นกัน ไปทางนู้น
Are you serious right now?
จริงจังใช่ไหมเนี่ย อื้อหือ กระแทกจริงไหมล่ะ จริงไหมล่ะ โมโหอ่ะ ยังไง
Steve, don't fight back.
สตีฟ อย่าสู้
I've got this.
มีสิ่งนี้ เอาว่ะ ก็คือ อ๋อ Chief drill man เป็นคนติดต่อ
Special agents are trying to rescue Drill Woman.
ไป
He is cool.
เข้าใจละ ที่ titan คาเมล่า ติดต่ออะไรบางอย่าง แล้วก็บอกว่า เออ ไม่เป็นไร เนี่ยแหละ <laughs> อันนี้ตลกทุกคน โอ้ย ก็จบนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับ Skibidi Toilet Multiverse เป็น Special Episode ที่ 2 ของคุณ dom studio เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับ คอมเมนต์บอกกันได้ใน Special Episode นี้เราจะได้เห็นว่าจริงๆแล้ว titan drill man ไม่ได้แบบมีตัวตนอยู่นะครับ ไม่ได้เป็น titan จริงๆนะ เป็นแค่จิตวิญญาณแล้วก็ Chief drill man อะเรียกว่าสตีฟนะครับ ชื่อว่าสตีฟแล้วก็เหมือนกับเอาวิญญาณอะไปควบคุมร่างกายเฉยๆนะครับ ซึ่งมันก็สร้างเป็นหุ่นยนต์มาแล้วก็ให้สตีฟเนี่ยควบคุม ซึ่งเราก็สงสัยนะครับว่าสตีฟอะจริงๆคืออะไรนะครับไปเอามาจากไหนเนี่ยวิญญาณอันเนี้ยที่จะไปควบคุม titan ร่างใหญ่ขนาดนั้นนะ แล้วที่สำคัญก็คือ Chief drill man เข้าไปอยู่ในนั้นด้วย ก็เป็นคนวางแผนต่างๆนะครับ วางกลยุทธ์ให้ titan drill man ของเราได้ออกภารกิจนะครับ ได้ทำอย่างงู้นอย่างนี้ตามนะ แต่ก็มีบางครั้งที่สตีฟอ่ะไม่ยอมทำตามนะฮะ เหมือนกับโมโหนะเป็นฉากที่แบบว่าพอโมโหก็แบบควบคุมอารมณ์ไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ ยังมีร่างที่แบบจะแปลงร่างอีกนะไม่รู้ว่าจะแปลงออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวต้องรอดูในตอนถัดๆไปนะ น่าจะเป็นร่างที่โหดเหมือนกันนะ ใครที่ยังไม่กดติดตามให้การฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ วันนี้ chincplay ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ไปก่อนละ บ๊ายบาย